กระถางนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็เด็ดใบล่างกินเลย ได้เยอะนะคะเนี่ย โอ้โห กินกับน้ำพริก กินกับลาบสดๆนี่อร่อยมาก ใส่แกงจืดก็ได้ค่ะ แกงอ่อมก็ได้นะคะ อ่ะ ให้ดู สังเกตโคนต้นไหมคะ เนี่ย โอ้ลม โคนต้นจะ โคนต้นจะไม่ นี่เห็นไหม โคนต้นเนี่ยจะงนเงน อันนี้ก็เหมือนกันงนเงน แต่อันนี้จะแข็งแรงกว่าเพื่อนนะคะ เราก็นี่ เอากระ เอาดินข้างๆกระถางเนี่ย คุ้ยขึ้นมา ถมโคนต้นเลยค่ะ แบบนี้เลย ก็จะเหมือนเป็นการพรวนดินไปด้วยนะคะ นี่ นี่ถมโคนต้น โคนต้นจะได้แข็งแรงนะคะ ผักกาดขาวเนี่ย ถ้า เราปล่อยให้โคนต้นงนเงนงนเงนเนี่ย ก็จะเฉาตายนะคะ เราต้องดูแลโคนต้นทุกๆครั้งที่เราเก็บกินค่ะ นี่ ถ้าเราจะเติมดินนะคะ เนี่ย เราก็เติมดินลงข้างๆเนี่ย ข้างๆกระถาง แล้ว ผักกาดขาวเขาก็จะได้รับดินเก่าเขาก็จะปรับตัวได้นะคะ เนี่ย ดินเก่าก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ดินใหม่เราก็เติมลงข้างๆนี้นะคะ ลมแรงมากเลยค่ะ ฝนจะตกเดี๋ยวเก็บ นี้นะคะ แล้วคราวนี้เราก็ นำดินเก่า ถมโคนต้นไปเลยค่ะ เนี่ย แล้วก็เอาดินใหม่มาใส่ตรงนี้ค่ะ เนี่ย พอเราเก็บกินเนี่ย แล้วพอเราบำรุงนะคะ รดน้ำไปเนี่ย ยอดเนี่ย ด้านในเนี่ยก็จะแตกออกมาคลุมกระถาง นี่ให้เราเก็บคลุมกระถางนี่เลยเหมือนเมื่อสักครู่นะคะ ให้เราเก็บกินเป็นครั้งที่สามค่ะ เก็บ ผักกาดขาวเบาในกระถางนะคะ ได้เต็มกระแป๋งเลย